โอ้ เจ็บครับพี่น้อง เขาได้มัดจุกนี่แหละใส่หน้ารถ นี่ สิได้ใส่ในนี้ละ นี่ลำที่สอง กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพบกับ ช่องคำกอง channel คือเก่าพี่น้องเนาะ มื้อนี้คำกองพาท่านผู้ชมไป เลาะป่าหาหน่อไม้พี่น้อง สายเดียวคือเก่าเนาะ เฮาก็เปิดภาพมาก็ได้มาฮอด กลางทางแล้วพี่น้องเนาะ เอาได้มาฮอดกลางทางไปที่เรียบร้อยแล้ว เอามาก็ไกลเติบเนาะพี่น้อง นี่อันนี้ก็ ทางใหญ่เฮามาเนาะ เราสิได้ไปทางหน้าพุ่นพี่น้อง ไปทางหน้าพุ่นเนาะ เพราะว่า ตอนแรงๆนะประมาณสามโมง ก็ บ่มีเวียกมีงานหยังเนาะ ก็เลยไปหาหน่อไม้มา แกงแรงก่อนพี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้มาครึ่งทางเลยเนาะ ไปเป็นจั่งใดนั้นก็ ไปติดตามรับเบิ่งรับชมนำกันพี่น้อง เลาะป่าหาหน่อไม้เฮาก็สิได้ ถ่ายตั้งแต่ทางเข้าไปละพี่น้อง เนาะ ไปหาหน่อไม้นำกันเลยพี่น้อง บ่ได้ไกลดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮา มาฮอดแล้วเนาะ ใกล้สิฮอดก่อนหน่อไม้แล้วมันยังได้เปิด เปิดภาพให้ท่านพี่น้องเบิ่งนำ นี่ก็สิเป็นคอกโง่กับเจ้า เราสิได้เข้านี่นะ นี่ อ่าทุกสิรอดอยู่บ่ ขับรถเบิ่งเดียวซ้ำพี่น้องเอ้ย เบิ่งทาง ขับรถเบิ่งเดียวซ้ำ เอา สู้ไปนำกันพี่น้อง ผ่านไปด่ ดหนึ่ง อืม ทางกระยะพี่น้องเว้ย สมทางเข้าป่าเข้าดงอีหลี โอ้ย อือหือ โอ้ทางสุดยอดเลย อ่าเจ้า สุดยอดดีพี่น้อง อ๋อเจ้าเอามาฮอดพี่แล้ว นี่สิเป็นป่ายางพระเจ้าพี่น้องโอ้ทางเข้ามาที่นี่ เนาะลงห้วยนั่นละ เขาสิไปต่อนาพุ่นละโอ้ก่อนมาอยู่ต่อนาพุ่นละ เบิ่งทางเขาสิไปนี่ โอ้ สิไหวบ่นี่ ทางคือยะแห้งแต่พี่น้อง อือหือ โอ้โหทาง สุดยอดจริงๆ อ่า อือหือ อึบอืม เปล่าตัวเบิ่งทาง พวกเข้ามาที่นี่พี่น้อง สุดยอดเลย นี่ก็สิเป็นป่ายางเขาเจ้าเนาะ โอ้จนหอดพุ่นละ นี่เป็นป่าปาม เขาเจ้าโคนมาแล้วพี่น้องเขาเจ้าว่าสิปุทุเรนนั่นแหละประมาณนั้นแหละเนาะ โอ้ เขาเจ้าก็ว่าสิปุทุเรนนั่นแหละ พอเดี๋ยวนี้เขาเล็ง เขาสีปุทุเรน เป็นส่วนหลายแล้ว นี่ อ่าแถวนี้ละเฮาสิเอาหน่อไม้กันเนาะอันนี้ก่อนหน่อไม้เฮามาฮอดแล้วไป เข้าไปเบิ่งก่อนพี่น้อง ว่ามันสิได้บ่เนาะ เอาถุงก่อน ต้องเอาเลยนี่ไปตัดเอา เพราะมีดบ่ได้เอามา โอ้ ทาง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  ทางเป็นทางเลย อุ้ย ไปได้เนี่ยได้พี่น้อง นี่เป็นห้อยรถกระเจ้า คนนั้น คนปาม เอามาเรียบร้อย สิมีหน่อไม้อยู่บ่ หืม ไปลุ้นน้ำกันพี่น้อง สิมีหน่อไม้อยู่บ่ โอ้ย ลงมาแล้วพี่น้องโอ้ดูยุงก็หลายบ้าน โอ้ ไม้ก็บินมาแล้วพวกน้องยอดพวก โอ้ นี่ หนึ่งสองสามสี่ สี่สี่ยอดนี่ก็พอแหละพี่น้อง เพราะว่า บ่มีหน่อไม้ต่ำเลย มีแต่ไม้อยู่สูงๆทางนั้น มันบินมาแล้วพี่น้อง ไปตัดหน่อไม้เลย เราก็ได้ใส่เลยพี่น้องมันบ่มี บ่มีผานะใส่เลยตัดเอา อืม ไปลำหนึ่งแล้ว ไปพอแล้วพี่น้อง เอาใส่เลยนี่นะ ใส่เลยตัดอ้าว นี่ ได้มาไปที่เรียบร้อย ตัดใส่ถุงก้อนบาทนี่พี่น้อง เอากระดงเลยตัดไปลำไปลำ ใบทีเดียว ตัดบองมันก่อน โอ้ยังแก่อยู่ อ๋อปะถุงมันก็ได้ แก่อยู่ตามหาตัวอ่อนก่อน อืม นี่อ่อน อืม อืม เอาบ่มีผาพี่น้องเลย อืม โอ้ หน่องามแห้งเลย อืม เกะกะ อ่ะกินไว้นี่ อืม เอาบองไปก่อน อืม โอ้ ใหญ่คักเลย อืม เอามีดก่อนมีดน้อยๆเพียง มันบ่มีมีดใหญ่อะนะ มีแต่มีดน้อยๆนี่แหละสำนี้ละ พอแก้ไข นี่ อืม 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 โม ยอดงามแฮง ต่อไป อืม อ่อนบ่เนี่ย หืม คือสิอ่อนอยู่ นี่ อ่อนคักอีหลี ปึ้ง อืม โบ ตัว นี่ อืม มีแต่ยอดงามๆทั้งนั้นพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งนำ เออทุยุงก็หลายคักหลายแน่ อืม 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 โอ้ตัว ขักลีน อืมยังแก่อยู่ นี่หน่อไม้ฮะที่ได้มา โอ้ เต็มถุงเลยเนาะ เต็มถุงมากไง อืม โอ้ งามงาม ไปป่านนี้พี่น้องกลับก่อน เอาได้มัดจุกนี่แหละใส่หน้ารถ ไปปุ๊รถเฮาอยู่ทางหน้าปุ๊ ปุ๊ ออกก่อน โอ้ยอึ๊บ อึ๊บอืม กลับก่อน นี่ สิมากับมอเตอร์ไซค์ห้างห้างนี่ ยัง อึ๊บ อึ๊บ นี่ นี่ สิได้ใส่ในนี้ละ โอ้ โห ยุงก็ลายข้างลายนี้ โอ้ พูดละทางเฮาซิเมอร์เนาะ โอ้ ทางเฮาซิเมอร์พี่น้อง ทางเข้าก็คือเห็นนี่แหละเป็นแบบนี้เนาะ ไปสวนปาล์มสวนยางก็เจ้าพละ ว้าเจ้าคือแต่คือแต่ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้คำกองเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเนาะ นี่เป็นวิว กลางโซนปาล์มพี่น้องนี่ โซนยางทางนี้โอ้ ทางนั้นก็เป็นกลางห้วยเนาะแล้วก็พุ่นก็เป็น อ่าโซนปาล์มโซนยางก็เจ้าเนาะ แต่ก็คือจะเห็นเนาะมันอยู่ไกลพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องพบกันในคลิปหน้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้คำกอง เฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องเนาะ ไปขอขี่รถก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย